ส่งงานนะครับออกอีกแล้วนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความหล่อนะครับ ขอบคุณเด็ดพี่นะครับ ที่ไว้วางใจ CK การช่างอยุธยานะครับได้รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ได้รับใช้นะครับยินดีให้บริการนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เก็บทุกรายละเอียดความหล่อนะครับมุมสูงมุมต่ำนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ by CK การช่างอยุธยานะครับของแท้เคลือบเคฟล่า ลายไม้นะครับมีของพร้อมติดตั้งลูกค้านะครับของแท้นะครับเคลือบเคฟล่านะครับ หล่อไม่ต้องรอนานนะครับติดตั้งใช้เวลาไม่นานเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับชิ้นส่วนตัวนี้นะครับแผงประตูนะครับสีบรอนเงินนะครับ ลูกค้าทำสีมานะครับนี่นะครับ สีจะเหลือบสีจะฉลับนะครับ หมองนะครับสเต็ปสีก็ไม่เหมือนเดิมนะครับในส่วนของ ตัวเดิมสีรถนะครับเห็นไหมครับแถบสีขาวๆสีจะ ฉลับจะเหลือบนะครับ สีการช่างอยุธยานะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับความแตกต่างนะครับชัดเจนนะครับ สีเดิมนะครับก็จะเป็นในส่วนของเป็นเตอร์นวมนะครับออกจะ ค้ำๆนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับของทำใหม่นะครับกับของเดิมนะครับสเต็ปสีก็จะแตกต่างออกไปนะครับสีการช่างอยุธยานะครับบิ้วใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ เด็ดพี่ request มานะครับเป็นในส่วนของ ลายไม้ดำนะครับแผงประตูจัดเต็มนะครับ ชุดนี้นะครับแผงละ900 บาทนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพิ่มนะครับ แถมโปรโมชั่นรับประกันตลอดชาติด้วยว่ากันอย่างนั้นนะครับรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ทั้งเคฟล่าทั้งลายไม้นะครับเข้ามาสัมผัสดูนะครับมีหลายแบบหลายลายให้เลือกครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นี่นะครับชุดคอนโซล เกียร์นะครับสีบอลเงินนะครับชุดหัวเกียร์ชุดนี้นะครับ 2,300 บาทนะครับ นี่นะครับ เงาตาแตกนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับดูเพลินๆนะครับ แผงประตูนะครับ900 บาทนี่รับประกันตลอดใช้งานนะครับติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับมาที่ร้านนะครับเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ของแต่งนะครับ งานแท้นะครับเคลือบเคฟล่าลายไม้นะครับพร้อมติดตั้งให้ลูกค้าเพียบนะครับสเต็ปการทำนะครับ แต่ละคนทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับทำที่นี่ไม่ได้ก็ ที่อื่นค่อนข้างที่จะยากนะครับคุณภาพ รับประกันตลอดชาติว่ากันอย่างนั้นนะครับนี่นะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับปุ่ม control พวงมาลัยแผงประตูหัวเกียร์นะครับ คาดเก๊นะครับ หูลำโพง tweeter เสา A เสาการราวมือโหนนะครับ แผงประตูนะครับสเต็ปการทำแต่ละคนทำมากทำน้อยไม่เท่ากันเนี่ยครับมีอีกเยอะนะครับชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ มีทั้งหมดนะครับพร้อมติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับสเต็ปการทำนะครับอย่างที่บอกนะครับแต่ละคน ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ บางคนก็เก็บเฉพาะในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะครับ ดีไซน์แต่ละแบบนะครับ แต่ละคนนะครับ ออกแบบดีไซน์มาได้เลยนะครับ มาที่ร้านนะครับ เคฟล่าลายไม้ดำนี่มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ รอไม่ต้องรอนานติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ มาที่ร้านเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ของแต่งเคฟล่าเพียบนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ ประสบการณ์การทำงานนะครับ กับค่ายรถยนต์ มากกว่า 25 ปีอัพนะครับ รถยนต์หลายค่าย หลายยี่ห้อเมืองไทยนะครับ ทำมาทั้งหมดนะครับ เหนือกว่าระบบโรงงาน 2-3 ขั้นตอนนะครับทำไมถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ CK การช่างอยุธยาเราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย สวัสดีครับ